ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาดูเป็นรายการไม่แท้นะจ๊ะนะครับสำหรับเหรียญนี้อ่าไม่แท้นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่รุ่นลูกเสือชาวบ้านนะครับ ก็เกไม่ดีนะครับเกไม่ดีนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ เต็มห้าดาวก็ได้ประมาณ ครึ่งดาวดาวหนึ่งดาวนะคือดูแล้วรู้นะครับซ่องเรารู้เลยว่าไม่แท้แน่ อ่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าดูจุดจุดไหนได้บ้างนะครับอ่าเป็นเบื้องต้นเบื้องต้นนะครับก็ถือว่าเหรียญนี้ก็เก๋ไม่ค่อยดีนะครับเก๋ไม่ดีเลยก็ว่าได้คือ ศึกษาพระมาระยะเวลาหนึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าเพื่อนๆก็น่าจะดูรู้แล้วแหละแต่ว่าอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะมาศึกษาใหม่แล้วกันนะครับว่าเบื้องต้นพิจารณากันอย่างไรนะก็ดูโค้ดก่อนนะครับเห็นไหมโค้ดเนี่ยไม่เป็นการตอกนะเป็นการตอกดูอย่างไรเพื่อนๆลองหยิบพระแท้ของเพื่อนๆมาที่มีโค้ดพระรุ่นใหม่ๆเกือบทั้งหมดมีโค้ดแล้วเพื่อนๆลองส่องดูนะครับโค้ดของท่านเนี่ยที่ส่องอยู่เนี่ยจะมีส่วนบางส่วนคมนะไม่เป็นหลุมแบบนี้นะครับ คือถ้าแบบเนี้ยเป็นแบบ พืชเป็นพืชอ่ะตอกแล้วเป็นบุ่มลงไปเลยอย่างเงี้ยโอกาสเจเยอะนะมันต้องมีส่วนบางส่วนคมส่วนแหว่งหน่อยอ่ะสำหรับโค้ดพระแท้นะครับลองเปิดเปรียบเทียบกันดูนะอ่ะผมก็ส่องให้ท่านหลายคลิปมากนะสำหรับโค้ดพระที่มีโค้ดนะครับเพราะว่าพระที่มีโค้ดเนี่ยสำหรับเพื่อนที่เข้ามาศึกษาใหม่เนี่ยแนะนำให้เช่าหาแบบนั้นก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราดูโค้ดได้เนี่ยโอกาสได้แท้สูงมากสำหรับพระที่มีโค้ดนะแต่สำหรับพระยุคเก่านั้นไม่มีโค้ดเราต้องอาศัยความลึกคมชัดเป็นหลักจริงๆนะครับเช่นองค์เนี้ยถ้าสมมติเราไม่ดูโค้ดเนี่ยเราดูอะไรอีกอ่ะเราก็ดูพวกตัวหนังสือนะครับพวกการแกะต่างๆนะพวกหน้าตาหลวงปู่ท่านแต่ว่าเรื่องความลึกคมชัดเนี่ย เพื่อนๆเริ่มแรกเนี่ยอาจจะมองว่าเออมันก็คมเหมือนกันหมดนี้ แต่ไม่เหมือนนะลองเล่นมาสักระยะเวลาหนึ่งลองเช่าหาดูพระแท้เยอะๆเนี่ยลองสะสมเช่าหาลองซ่องนะครับจะแยกความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันไม่เหมือนนะครับมันคล้ายแต่มันไม่คมเท่าอ่ะก็ลองเปิดเปรียบเทียบกันดูนะครับอย่างเช่นองค์เนี้ยเก๋รุ่นเนี่ยเก๋ไม่ดีเลยนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเห็นของแท้หรือว่าเพื่อนๆลองเปิดอ่าดูที่เขาสอนพระแท้ก็ได้อ่าแต่ว่าผมไม่มีมาเทียบให้ท่านก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีจะนำมาเทียบให้นะอ่าแต่ว่าอ่าต้องขออภัยจริงๆอ่านะครับเพราะว่าแบบนี้คือ เก๋ไม่ต้องมีของแท้มาเปรียบเทียบนะคือซ่องเรารู้เลยว่าไม่แท้นะครับเพราะว่าความลึกคมชัดเนี่ยไม่ได้จริงๆนะครับเห็นไหมเหรียญเนี่ยเนื้อเหรียญจะ บวมๆนิดๆนะครับส่วนตัวหนังสือต่างๆเห็นไหมตรงจุดต่างๆเม็ดไข่ปลานะขึ้นไม่ดีนะครับตัวหนังสือเนี่ยจบแล้วนะ ก็เราไม่ต้องพิจารณาอะไรกันเยอะนะครับสาผาไม่แท้เนี่ยเพราะว่าถ้าโค้ด ไม่แท้เนี่ยพระแท้ไม่ได้นะอ่าแต่ว่ามันอาจจะมีบางรุ่นอ่าที่มีโค้ดแยกอันนี้อีกต่างหากอีกอีกประเด็นเลยนะเอาเป็นว่าเราดูโค้ดก่อนนะครับส่วนใหญ่แล้วกันใช้คำว่าส่วนใหญ่ที่ผมใช้ในการพิจารณาเนี่ยถ้าดูโค้ดแล้วโค้ดเข้าท่าเข้าทางเนี่ยโอกาสแท้สูงจริงนะครับแต่ว่าถ้าดูโค้ดแล้วไม่เข้าท่าเลยเนี่ยอ่าโค้ดไม่ดีเนี่ยโอกาสเก๊ก็สูงเช่นกันนะครับอ่าส่วนตัวตัดก็ อย่างที่กล่าวไปอย่างที่บอกไปหลายหลายครั้งมากนะครับถ้าเป็นพระที่ไม่ได้เล่นหาบ่อยหรือไม่ได้เช่าหาประจำเนี่ยแทบไม่ได้ดูเลยนะครับก็ดูบ้างแต่ว่าสำหรับ พูดว่าว่ายังไงดีอะสำหรับพระที่เช่าหาบ่อยก็จะจำตัวตัดนะครับจำฟันตัดอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าพระที่ไม่ได้เล่นหาบ่อยก็ดูตัวตัดตามยุคตามสมัยนะครับเช่นอาข้อเป็นมะละอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัดขาดครึ่งใบก็อย่างที่กล่าวไปหลายครั้งแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็น่าจะไว้ประมาณนี้นะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ